泪存着星空下守候。
นิยายจีนโบราณเรื่องข้าคือสตรีในกรงขังของทรราชไร้ใจ ประพันธ์โดยอีหลาน อี พี สอง เมื่อไหร่องค์ชายจะมาสักทีนะข้าหิวจนตาลายหมดแล้ว ฉู่เหลียนลูบท้องตัวเองมองผ่านผ้าคลุมหน้าเห็นอาหารบนโต๊ะเลือนรางก็กลืนน้ำลายลงคอ แก๊ก เสียงเปิดประตูตามด้วยเสียงฝีเท้าเดินเข้ามา ฉู่เหลียนนั่งตัวตรง นิ่งแต่หัวใจนางกลับเต้นระทึกอยู่กลางอก บุรุษในชุดสีแดงหน้าแดงก่ำเพราะฤทธิ์สุราที่ดื่มเข้าไปมาก ซ่งเทียนจ้องมองเจ้าสาวบนเตียงด้วยแววตารังเกียจผสมกับความไม่พอใจ สตรีที่ควรจะอยู่ในห้องหอกับเขาวันนี้ควรเป็นเหมยลี่ไม่ใช่นาง ลุกขึ้นมาดื่มเหล้ามงคลให้จบๆไปจะได้เสร็จสิ้นพิธีบ้าบอนี้ เจ้าบ่าวเอ่ยเสียงต่ำพลางใช้ไม้เขี่ยผ้าคลุมหน้าเปิดขึ้น ฉู่เหลียนมองเจ้าบ่าวตรงหน้าด้วยความตกตะลึง นางเคยเห็นเขาอยู่ไกลๆก็นับว่าดูดีแล้วแต่เมื่อได้เห็นใกล้ๆยิ่งรูปงามราวกับเทพเซียนทำเอานางเกือบลืมหายใจไปเสียสนิท นี่หูหนวกหรือไงข้าบอกว่ามาดื่มสุรา ซ่งเทียนตะคอกพร้อมกับจกกระชากข้อมือเรียวจนตัวของเจ้าปลิวติดมือมา โอ๊ยเจ็บ เสียงหวานร้องเจ็บทันที แทนที่เจ้าบ่าวจะปล่อยกลับยิ่งบีบข้อมือของนางแรงขึ้นโดยไม่ได้สนใจว่านางจะเป็นอย่างไรแม้แต่น้อยคุณหนูแห่งจวนแม่ทัพช่างบอบบางเสียจริง เขาทำเสียงไม่พอใจ ท่านก็เบามือหน่อยสิกระชากแรงแบบนั้นต่อให้เป็นสตรีชาวไร่ก็ทนมือทนเท้าท่านไม่ไหว ฉู่เหลียนดึงมือออกจากกรงขังนั้นจ้องตาเขาเถียงกลับ ภาพที่เคยเห็นเขาเป็นเทพบุตรในหัวใจเสมอมาแทบจะสลายลงฉับพลัน นี่คือบุรุษที่นางหลงรักมากว่าสิบปีจริงๆหรือ ลูกสาวท่านแม่ทัพช่างปากดีนัก ซ่งเทียนกระชากนางเข้าไปหาอีกครั้งคราวนี้ร่างบางถึงกับปะทะเข้ากับอกแกร่ง อานี่ทำอะไรปล่อยนะ ฉู่เหลียนตาโต ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดนั้นทำให้นางสั่นด้วยความกลัวเหมือนลูกนกตัวน้อยๆ ในเมื่อเจ้าอยากแต่งกับข้านักข้าก็จะสนองต่อความต้องการของเจ้าไง ทันทีที่เขาพูดจบเขาก็ช้อนตัวนางขึ้นมาในท่าเจ้าสาว สายตาของเขาเหมือนกำลังกลืนกินร่างกายของนางไปทั้งตัว หรือว่างานแต่งงานนี้ท่านไม่เคยต้องการ ฉู่เหลียนถามเจ้าบ่าวด้วยใจระทึก ตั้งแต่เขาเหยียบเข้ามาในห้องหอไม่เคยพูดจาดีๆกับนางสักครั้ง หรือว่านางเข้าใจผิดมาตลอดว่าเขาคือสุภาพบุรุษเป็นองค์ชายที่แสนสง่างามและบางทีเขาอาจมีใจให้บ้างจึงได้มีสมรสพระราชทานมาสู่ขอนางข้าถูกบังคับให้อภิเษกกับเจ้าข้ามีสตรีที่ข้ารักอยู่แล้วไม่อยากแต่งกับเจ้าเลยสักนิดซ่งเทียนแค่นเสียงอย่างดูถูก เขาคิดว่าบิดาของนางคงอยากได้เขาเป็นลูกเขยเพื่อสร้างอำนาจในวงขุนนางไต่เต้าขึ้นที่สูงถึงได้ยอมยกลูกสาวให้เป็นชายาเขาชูเหลียนได้ยินเช่นนั้นหัวใจนางก็แทบแตกสลายแท้จริงแล้วว่านางหลงรักเขาแค่ฝ่ายเดียวเช่นนั้นข่าวลือหนาหูที่นางได้ยินว่าองค์ชายหลงรักอยู่กับแม่ค้าขายเครื่องหอมก้องจะเป็นความจริง ในเมื่อท่านไม่เต็มใจจะแต่งเหตุใดท่านไม่ขอฮ่องเต้ให้ยกเลิกงานอภิเษกนี้เสียข้าขัดคำสั่งมิได้ ดังนั้นเราทั้งสองก็อยู่กันแบบทรมานกันไปเช่นนี้ก็แล้วกันสิ้นคำองค์ชายซ่งเทียนก็โยนเจ้าสาวลงบนเตียงอย่างไร้ความเอ็นดูคิดว่าใบหน้างดงามของนางจะทำให้เขาใจอ่อนหรือ ไม่มีทางเขาจะทรมานนางให้นางเจ็บช้ำใจจนวิ่งหนีออกจากตำหนักไปเองตุบอาเจ็บชูเหลียนร้องทันทีที่ตัวถูกเหวี่ยงพร้อมกับร่างสูงที่ขึ้นมาคร่อมบนตัวของนางร่างกายของนางถูกพันธนาการด้วยสองมือของเขาพร้อมกับออกแรงบีบรัดจนนางเจ็บอื้ออึก เขาก้มล้มไปจูบนางปีศาจร้ายอย่างซ่งเทียนไม่เคยปล่อยให้เหยื่อร้องนานหรอกต่อให้ร้องให้จนน้ำตาไหลออกมาเป็นสายเลือดเขาก็ไม่สนเขากระชากร่างบางเข้ามาจูบยัดเยียดความทรมานให้สมกับที่สตรีที่เขารักกำลังร่ำไห้ในวันวิวาห์อื้อหัวใจนางเต้นแรงจนตัวสั่น นางไม่เคยถูกใครบดจูบอย่างหนักหน่วงแบบนี้มาก่อนปากของนางเจ็บไปหมดในหัวของนางคล้ายกับไม่สั่งการเรี่ยวแรงของนางค่อยๆหมดสิ้นลงหืมซ่งเทียนคำรามในอกพร้อมกับดันตัวของร่างบางชิดไปกับหัวเตียงแล้วบดจูบขยี้ริมฝีปากเขาไม่พอแค่นั้นใช้ฟันขบกัดซอกคอจนเลือดซิบ อึกเจ็บชูเหลียนเจ็บไปประไดต้องร้องออกมาร่างบางดิ้นทุรนทุรายความเจ็บเล่นงานนางจนใจนึกหวั่นเริ่มรู้กลัวกับการกระทำของเขาหรือเขาจะเป็นทรราชดั่งที่เล่าลือจริงๆหรือฮือร้องสีร้องดังๆให้พวกบ่าวไพร่นอกห้องมันรู้ว่าพวกเราสองคนเข้าหอกันดุเดือดแค่ไหน ซ่งเทียนยิ้มร้ายใส่ร่างบางที่นอนตัวสั่น มองนางด้วยสายตาที่น่ากลัวบ่งบอกว่าเขาไม่สนใจว่านางจะเจ็บแค่ไหนออกไปนะนางใช้แรงทั้งหมดที่มีผลักร่างแกร่งให้ออกห่างแต่ร่างกำยำดุจหินผากลับไม่ไหวติงแม้แต่น้อยทั้งยังใช้มือแกร่งจับที่ชุดเจ้าสาวแล้วออกแรงดึง แควกชุดสวยที่สวมใส่ก็ถูกกระชากขาดคามือไม่สนใจว่ามันจะทำให้นางเจ็บมากแค่ไหนซ่งเทียนขยับตัวขึ้นมานั่งคร่อมร่างบางทันทีหลังจากที่เขาปอกเปลือกนางเสร็จเหลือเพียงร่างงดงามกระจ่างตาอยู่ตรงหน้าอ้ายเจ็บอึกปะปล่อยยอยอนะอื้อชูเลียนน้ำตาไหลอาบแก้มสองข้างอย่างน่าสงสาร นางกลัวจนตัวสั่นสะท้านไปหมดบุรุษที่นางแอบรักมานานไม่ใยดีนางเลยสักนิดปล่อยทำไมในเมื่อคืนนี้เป็นคืนเข้าหอไหนๆพวกเราก็แต่งกันแล้วข้าก็จะทำให้เจ้าเป็นภรรยาของข้าอย่างสมบูรณ์ขณะที่พูดนั้นก็ดึงขาเรียวที่พยายามหดหนีให้ใน YouTube จะตัดฉากเข้าพระเข้านางออกทั้งหมด ท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ Mareads Mareads ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างแม้ฉู่เหลียนจะสลบไปแล้วด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่ซ่งเทียนก็ไม่ปล่อยให้นางได้หลับสบาย เขายังคงขยับสะโพกรวมรักกับนางอีกครั้งจนหนำใจซ่งเทียนลุกขึ้นมองดูสิ่งที่ตนทำอย่างไม่รู้สึกอะไร ร่างบอบบางเต็มไปด้วยรอยแดงที่เขากระทำย่ำยีบนผ้าปูเตียงเต็มไปด้วยน้ำสีขาวขุ่นปนสีแดงของเลือดเขามองนางอย่างสมเพชก่อนลุกไปห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่ทะลุถึงห้องนี้ได้วันต่อมาลู่ซิ่วสาวใช้ข้างกายที่ตามมาจากจวนแม่ทัพยกอาหารเข้ามาให้คุณหนูของตนถึงในเรือนหอ พระชายาทานข้าวหน่อยนะเพคะสาวใช้วางถาดอาหารแล้วประคองเจ้านายมาที่โต๊ะเรียกข้าคุณหนูเหมือนเดิมเถอะ อีกอย่างตอนนี้ข้าไม่ได้อยากเป็นพระชายาขององค์ชายใจอำมหิตผู้นี้แล้วฉู่เหลียนเอ่ยเสียงแหบแห้งเพราะอ่อนเพลียจากการถูกจักบ่าวเคี่ยวกรำเกือบทั้งคืน โทษคุณหนูข้าไม่รู้จะช่วยท่านอย่างไรดีลู่ซิวมองเจ้านายของตนด้วยความสงสารเมื่อเช้าตอนที่นางเข้ามาเห็นสภาพคุณหนูแล้วแทบน้ำตาร่วงเช็ดตัวทำความสะอาดให้คุณหนูไปก็พบแต่รอยซ้ำทั่วทั้งตัวไม่คิดว่าองค์ชายทรราชผู้นั้นจะไม่เบามือกับสตรีบอบบางอย่างคุณหนูของนางเลย เราควรแจ้งข่าวให้ท่านแม่ทราบว่าองค์ชายผู้นี้ทรมานคุณหนูเช่นไรฉู่เหลียนรีบส่ายหน้าไม่ได้นะตอนนี้ท่านพ่อได้เคลื่อนพลออกจากเมืองหลวงไปป้องกันชายแดนใต้แล้วหากเราส่งข่าวเรื่องนี้ให้ท่านพ่อทราบเกรงว่าจะทำให้ท่านพ่อไม่สบายใจเปล่าๆหากต้องมาคอยกังวลเรื่องค่าการสู้รบคงไม่ชนะแน่ แล้วคุณหนูจะทนอยู่อย่างนี้หรือเจ้าคะข้าจะอดทนเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นรอให้ท่านพ่อชนะศึกกลับมาข้าจะส่งหนังสือขอหย่ากับองค์ชายซ่งเทียนไปที่วังหลวงทันทีแม้น้ำเสียงจะอ่อนระโหยแต่ก็แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยวเช่นนั้นท่านควรจะถนอมตนเองรอท่านแม่ทัพกลับมาทานข้าวสักคำเถิด ฉู่เหลียนยอมฝืนกินข้าวต้มที่สาวใช้เอามาให้น้ำต้มพร่องลงไปแค่เพียงครึ่งชามนางก็สั่งให้สาวใช้เอาออกไปแกรกเสียงประตูปิดลงฮือฮือฮึกฮือฮือเสียงสะอื้นเริ่มปลดปล่อยออกมาหลังจากกักเก็บเอาไว้ตั้งแต่รู้สึกตัว ตอนนี้มันเก็บไม่ไหวแล้ว เมื่อความจริงวิ่งเข้ามาจิตใจของนางเหตุการณ์เมื่อวานมันฉายชัดจนติดตาไปหมด ทุกการกระทำของบุรุษที่นางหลงงมรักเขามานานเขาเป็นดั่งปีศาจร้ายทำรอยช้ำตามเนื้อตัวเอาไว้ ตอนนี้นางมองเห็นมันคงเป็นส่วนน้อยในตัวนั้นไม่อยากจะเห็นเพราะแค่ขยับก็รู้สึกเจ็บแปลบแล้วช่างไม่ยุติธรรมกับนางเอาเสียเลยสองมือกำผ้าห่มแน่นมันทั้งหนาวทั้งทรมานทั้งร่างกายและจิตใจถูกทำร้ายจนเกินจะทน ฮือฮือฮึก็ท่านพ่อลูกโง่เองที่คิดว่าเขาเป็นบุรุษที่ดีแท้จริงแล้วเขาเป็นปีศาจร้ายฮึกฮือฮือเสียงร้องไห้สะอื้นหนักขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นางคิดถึงจวนแม่ทัพที่จากมาในจวนแม่ทัพนางเป็นคุณหนูที่ใครต่างก็รุมล้อมเอาใจกินอิ่มนอนหลับแม้แต่ยุงสักตัวยังไม่ให้กัด แต่ดูตอนนี้สินางไม่ต่างจากทาสบำเรอกามของเขาแม้แต่แรงจะวิ่งหนีก็ยังไม่มีอีกด้านหนึ่งหลังจากที่องค์ชายรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว เขาคิดว่าจะออกไปหาเหมยลี่เสียหน่อยเพื่อปลอบประโลมนางไม่ให้นางคิดมากแต่เมื่อเดินมาถึงหน้าประตูก็เจอกับองครักษ์ของฮ่องเต้เฝ้าอยู่ ซ่งเทียนทำเป็นมองไม่เห็นจะก้าวเท้าออกไปแต่องครักษ์ของฮ่องเต้ก็ใช้ทวนปิดทางพลางเอ่ยเสียงแข็งขันว่าฮ่องเต้มีรับสั่งให้องค์ชายอยู่ในตำหนักกับพระชายาห้ามออกไปไหนทั้งสิ้นจนกว่าจะครบกำหนดสามวันหึซ่งเทียนได้ยินเช่นนั้นก็หันหลังเดินกลับเข้าไปในตำหนักอย่างหัวเสีย แม้ว่าเขาจะสามารถสู้ฝ่าออกไปได้แต่เขาไม่ทำเพราะไม่อยากขัดคำสั่งฮ่องเต้เมื่อใดที่เขาไม่เชื่อฟังบิดาของเขาก็จะทำโทษท่านแม่ดังนั้นเพื่อให้มารดาของเขาได้อยู่อย่างสุขสบายตั้งแต่เล็กจนโตเมื่ออยู่ต่อหน้าบิดาเขาจะเป็นบุตรชายที่เชื่อฟังที่สุดแต่ลับหลังนั้นเขาจะทำตรงข้ามทุกทางเกื้อหลางไปเอาเซี่ยวฉือมาที่นี่ ซ่งเทียนตวาดสั่งเมื่อออกไปหาสตรีที่รักไม่ได้เขาจึงเอาความโกรธทั้งหมดไปลงที่สตรีที่ทำให้เขาติดอยู่ในกรงขังแบบนี้คำสั่งนั้นทำเอาคนถูกสั่งถึงกับมองหน้านี่เจ้านายของเขากำลังทำอะไรที่น่ากลัวอีกแล้ว เพราะเซี่ยวฉือคือสุนัขล่าเนื้อที่ซ่งเทียนเลี้ยงเอาไว้เพื่อทรมานนักโทษมันเป็นสุนัขที่โหดมากไม่มีใครแตะต้องมันได้นอกจากคนตรงหน้าเพราะหากใครแค่สัมผัสมันนิดเดียวเท่ากับตายเท่านั้นไม่ได้ยินไงซ่งเทียนมองหน้าองครักษ์ประจำตัวที่ยังนิ่งงันไม่ยอมทำตามที่เขาสั่ง สิ่งที่เขาเบื่อหน่ายที่สุดคือการที่พวกเขาสนิทกันมากจนเกินไป ทำให้คนใต้บังคับบัญชาชอบทำตัวแบบนี้นี่แหละเออตอนนี้เราไม่มีนักโทษรอการสืบสวนนะขอรับเกอหลางอย่าทำเป็นรู้ดีข้าบอกให้ไปเอาเซี่ยวฉือมาที่นี่ซ่งเทียนกระชากคอเสื้อองครักษ์หนุ่มขึ้นก่อนจะย้ำคำสั่ง เกอหลางรีบจับมือของเขาเอาไว้ละล่ำลักเอ่ยว่าขอรับข้าจะไปเอาเซี่ยวฉือมาเดี๋ยวนี้ขอรับเกอหลางรับปากซ่งเทียนก่อนจะรีบไปเอาสิ่งที่นายต้องการมาทันทีไม่นานนักองครักษ์หนุ่มก็จูงสนุกตัวใหญ่ขนสีดำทมิฬดวงตาสีแดงกำอย่างหมาป่าฟันแหลมดูน่ากลัว ข้าจะเข้าไปหาพระชายาห้ามทุกคนเข้าไปซ่งเทียนสั่งก่อนจะเข้าห้องไปคนด้านนอกมองกันเลิกลักเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆถ้าเป็นเขาหลักก็ถูกดาบฟันฉับเดียวให้ตายไปเลยดีกว่าที่ให้เป็นของเล่นกับสนุกตัวใหญ่แสนดุร้ายนั่นลู่ซิ่วที่เพิ่งกลับจากห้องครัวกำลังจะเอาของหวานไปให้คุณหนูของตนก็ถูกเกอหลางขวางเอาไว้ เอท่านองครักษ์มาขวางข้าทำไมข้าจักนำขนมไปให้พระชายาองค์ชายซ่งเทียนอยู่ในห้องพระองค์มีรับสั่งห้ามผู้ใดรบกวนว่าไงนะสาวใช้ตาโตด้วยความตกใจ เจ้ามีอะไรก็ไปทำเถิดอย่ารบกวนองค์ชายกับพระชายาเลยเกื้อหลังพูดพลางดันหลังสาวใช้ให้ออกห่างหน้าประตู ลู่ซิ่วเป็นห่วงคุณหนูของตนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินคอตกกลับไปอย่างกังวลใจภายในห้องบรรทมของพระชายาซ่งเทียนพาสุนคักตัวโตเดินไปหยุดที่เตียงกว้างเห็นฉู่เหลียนกำลังนอนอยู่จากนั้นก็ลูบหัวมันพลางเอ่ยว่าเซี่ยวฉือหิวไหมนั่นไงอาหารของเจ้า สุนัขสีดำสนิทกระดิกหางด้วยท่าทางน่าเอ็นดูไม่น้อยเมื่อเห็นของเล่นตรงหน้าโฮ่งโฮ่งมันเห่าเสียงดังรอมอบความตายให้เท่านั้นร่างบางนอนแน่นิ่งอยู่ด้วยความอ่อนเพลียดวงตากลมเริ่มขยับรู้สึกตัวขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเห่าเหมือนดังอยู่ข้างกาย ซ่งเทียนมองด้วยแววตาตื่นรอว่าเมื่อไหร่เหยื่ออันโอชะจะตื่นขึ้นมาให้สุนัขของเขาขย้ำให้ตายไปเสีย หากชอบนิยายสนุกๆฟังเพลินๆได้ทุกวันกดไลค์กดติดตามไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้แอดมินทำคลิปต่อไปจ้า
泪存着猩红的守候，对他的爱无法停留，尽一切努力的温柔，最终却变成了哀愁。你知道我的心还在等候，那场美梦是否会长久？每个夜晚泪水流，你我之间的距离多难受。